นี่ครับ Toyota Tiger ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สอง แอล นะครับ สีสันดูดีครับ กระจกมือหมุนนะครับ แอร์เย็นเพลงมีฟังครับ ภายในสวยเบาะไม่ขาด ประมาณนี้ เหลี่ยมเดิมและเข็บเดิมครับ สีสันเดิม รถได้บางๆครับ กระบะแม็กไลเนอร์ครับ ยางดีครับ ฝาท้ายมีบุบนะครับ มีบุบ แล้วก็มีผุครับชายล่างครับ มีผุหน่อยๆชายล่างครับ ประมาณนี้ครับ เฉพาะฝาท้ายครับ แต่กระบะ กระบะไม่ผุ กระบะร้อนสวยครับ ร้อนสวย ไฟท้ายครับ มีแตก นี่ครับ โดยรวมแล้ว รอบคันสวยครับ เดี๋ยวปั่นสีให้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาครับ นี่ ภาษีครับ กคครับหกแปด ราคาหกหมื่นห้า ต่อรองได้ครับ ราคาตัดก็โทรมาครับ ดูห้องเครื่องกันครับ ฝาโปร่งฝาเดิมครับเนี่ย ฝาเดิมนะครับ ห้องเครื่องที่สวยครับ ห้องเครื่องที่สวย คานหน้าก็สวยครับ เดิมๆครับคานหน้า ติดเครื่องรถยังไม่ได้ล้างครับห้องเครื่องเรายังไม่ได้ล้างครับเพราะว่าเพิ่งได้มาครับ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดนะครับ ติดเครื่องครับไม่ต้องพักหัวสตาร์ทได้เลยครับ น้ำ น้ำไม่ดันครับน้ำนิ่งๆนะครับ ขับมาจากอุบลคันนี้ เครื่องครับ ไม่ไอไม่พ่นครับ เสียงนิ่ม ประมาณนี้ครับรอบคัน โอเคครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่งครับสนใจโทรมาครับ